ฮัลโหล สวัสดีค่ะแนนเองนะคะ วันนี้ค่ะแนนก็จะมารีวิว รีวิวอะไรเอ่ย อ่ะ ให้ดูผิวก่อน ผิวขาวใสขนาดนี้ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยกินมาสามเดือนแล้ว ทายดูถูกไหมเนี่ย ว่าจะมารีวิวอะไร คอลลาเจนนั่นเองของ Colly ค่ะ ตัวนี้ค่ะแนนก็ทานมาสามเดือนแล้ว เดี๋ยวก็แบบเพื่อนๆเนี่ยก็ทักกันแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมถึงแบบดูขาวขึ้นดูวิ้งขึ้นอะไรเงี้ยดูมีออร่ามากขึ้น ก็เลยแบบเขาก็ถามกันมาหลายคนเลยก็เลยโอเคโอเคอัดคลิปให้ดูเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงจะได้ทุกคนจะได้ไปสวยๆกันได้ขาวใสวิ้งวิ้งนะคะ นี่เลยมันจะออกมาแบบจะดูมีออร่ามากขึ้นค่ะหนึ่งซองเอ้ยกล่องหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสามสิบซองค่ะอ่ะให้ฟังเสียงนะคะ พอเราโชว์มามันก็จะได้เป็นอย่างนี้น่ากินไหมสีสันน่ารักมากเลยกลิ่นหอมด้วยเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะอืมอร่อยมากด้วยเพราะว่าแนนก็ชอบสตรอเบอรี่อยู่แล้ว อืมอ้าวกลืนน้ำลายสิคะอยากกินใช่ไหมล่ะอ่าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะคะ Colly ไปแล้วไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย มาค่ะวิงวิงกันเถอะ มาค่ะวิงวิงกันเถอะบ๊ายบาย